สามสี่โอ้จะดอกลั่นทมแล้วจะเคยเด็กดมแล้วจะเคยเด็กเล่นนะเด็กเช้า เด็กเย็นแล้วจะเคยเด็กเล่นเด็กดอกเด็กดอกจะดอกลั่นทมแล้วจะเคยเด็กดมแล้วจะเคยเด็กเล่น เด็กเช้าเด็กเย็นแล้วจะเคยเด็กเล่นเด็กดอกเด็ก อ่ะ step ต่อไป step ต่อไป ขยับเข้ามาใกล้กันนิดนึง อ่าขยับเข้าไปนิดนึงเดี๋ยวนะ ไอ้ขยับให้ดูนะเดี๋ยวนะผมทำให้ดูนะถ้าโอจะดอกลั่นทมให้เอามือซ้ายเราไปแตะไหล่เพื่อน อ่าเพื่อนเอามือซ้ายไปแตะไหล่คุณแหวนอ่า ฉะนั้นดอกลั่นทมเราก็อยู่ที่รักแร้เพื่อนครับผม อ่า แล้วพอโอจะดอกลั่นทมให้ไปเอารักแร้เพื่อนมาดมอ่า โอเคพร้อม พร้อมฟังครับพร้อม สามสี่โอจะดอกลั่นทมแล้วจะเคยเด็กดมแล้วจะเคยเด็กเล่น เด็กเช้าเด็กเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ของคนนี้บอกพอมาตามเลยบอกเดี๋ยวเคยเด็กดมแล้วจะเคยเด็กเล่น เด็กเช้า เด็กเย็นแล้วจะเคยเด็กเล่นเด็กดมเด็กดมจะดอกลั่นทมแล้วจะเคยเด็กดมแล้วจะเคยเด็กเล่นเด็กเช้าเด็กเย็นจะเคยเด็กเล่นเด็กดมเด็กดม เอาหันหน้ากลับมา สามสี่สองรอบโฟกเฟียนฟอร์ด โฟกเฟียนฟอร์ดอ่ะรถฟอร์ดแล้วมันวิ่งเต็มเหยียดรถเฟียนมันวิ่งขยโยกอ่ะรถโฟกแล้วมันวิ่งเขย่าเอ้ามาสิพวกเรารอนั่งเศร้านั่งโฟกเฟียนฟอร์ดเอ้าโฟกเฟียนฟอร์ด โฟกเฟียนฟอร์ดรถฟอร์ดแล้วมันวิ่งเต็มเหยียด รถเฟียนมันวิ่งขยโยก รถโฟกแล้วมันวิ่งเขย่าเอ้ามาสิพวกเราอย่ามัวนั่งเศร้านั่งโฟกเฟียนฟอร์ด พอได้ไหมโฟกเฟียนฟอร์ดรถฟอร์ดมันวิ่งเต็มเหยียดเอ้ารถเฟียนมันวิ่งเขย่าเอ้ารถโฟกแล้วมันวิ่งเขย่าลุกลุกลุก ไอ้ไอ้โฟกเฟียนฟอร์ดก็จะตีมวยเลย ไอ้ยกตีผมนะ เอา เฟียนฟอร์ดเอ้าโฟกเฟียนฟอร์ดรถฟอร์ดแล้วมันวิ่งเต็มเหยียดเอ้ารถเฟียนแล้วมันวิ่งขยโยกเอ้ารถโฟกแล้วมันวิ่งเขย่าเอ้ามาที่พวกเราอย่ามัวนั่งเศร้านั่งโฟกเฟียนฟอร์ด ได้ไหมอ่ะพอได้พอได้สามสี่โฟกเฟียนฟอร์ด โฟกเฟียนฟอร์ดเอ้ารถฟอร์ดแล้วมันวิ่งเต็มเหยียดเอ้ารถเฟียนแล้วมันวิ่งขยโยกเอ้ารถโฟกแล้วมันวิ่งเขย่าเอ้า มาสิพวกเราอย่ามัวนั่งเศร้านั่งโฟกเฟียนฟอร์ดเอ้า โฟกเฟียนฟอร์ดเอ้ารถฟอร์ดแล้วมันวิ่งเต็มเหยียดเอ้ารถเฟียนแล้วมันวิ่งขยโยกเอ้ารถโฟกแล้วมันวิ่ง เขย่าเอ้า มาสิพวกเราอย่ามัวนั่งเฝ้านั่ง
จับจมูก หูตาจมูกเราจับเอง
หูตาจมูก
ถ้าเวยบอกหูจับหู ไม่บอกตาจับตาเวยบอกจมูกจับจมูกนะหูตาจมูกเอาลองนะ
หูตาจมูกเอ้าจมูกตาหูเธอจะยิ้ม หูตาจมูกเอ้าจมูกตาหูจับเลยจมูก
จมูกจมูกตาหูเลยนะเอาบอกว่าเอาเนี่ยเอาช้าๆหูตาจมูกจมูกเอาไปหัวไหล่เข่า
หัวไหล่เข่า เข่าไหล่หัวเอ้าหัวไหล่เข่า เข่าไหล่หัวหัวเข่า
หัวเข่า
หัวเข่าบอกว่าหัวเข่า เข่าจับเขย่าจับเข่าไหล่หัวเอ้า หัวไหล่เข่าจับเขย่าจับเข่าไหล่หัวเอ้าหูตาจมูกจับให้ถูกกับจมูกตาหัวเอาให้ถูก ไอ้ไอ้
หูตาจมูกให้ยังไงนะ
จมูก หูตาจมูก จมูกตาหู หูตาจมูกจับให้ถูกกับจมูกตาหูเอ้าหูตาจมูกจับให้ถูกกับจมูกตาหู จับหน่อยจับให้ฉันดูเอ้าจับหน่อยจับให้ฉันดูจับไปที่หูตาจมูกเอ้าหัวไหล่เข่าเอ้า หัวไหล่เข่าจับเขย่าจับเข่าไหล่หัวเอ้าจับหน่อยจับให้ทั่วตัวเอ้าจับหน่อยจับให้ทั่วตัวจับไปที่หัวไหล่เข่า หัวไหล่เข่าหัวเข่าหัวเข่า เออยังไงอะผมบอกว่าหัวเข่า
พร้อมนะ
เอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง
ใคร
เดี๋ยวใครมั่วที่สุดคุยจะออกมาเต้นเพลงเลยดิเราเลือกเพลงไว้ก่อนเนี่ย
ตับไตนะ ติง ติงตับไต ไตตับติง จับยิงยิงตับติงตับไต
ตาจมูกเอ้าหูตาจมูกจับไม่ถูกจับจมูกตาหูเอ้าติงตับไต ไตตับติง ติงตับไตเอ้าเอ้าไตตับติง ติงตับไต ไตตับติงเอ้าหัวไหล่เข่า หัวเข่าเอ้าหัวเข่าเอ้าหัวเข่าหัวเข่าหัวเข่า หัวไหล่เข่าจับเขย่าจับเข่าไหล่หัวเอ้าจับหน่อยจับให้ทั่วตัวจับไปที่หัวไหล่เข่าเอ้าหัวไหล่เข่า หัวไหล่เข่าจับเขย่าจับเข่าไหล่หัว ติงตับไตเอ้าติงตับไตชาชาไตตามติงเอ้าติงตามไตชาชาไตตามติงจับให้จับให้จริงๆจับไปที่ติงตับไต หูตาจมูกจับไ
ให้ถูกกับจมูกตาหู เอ้า หูตาจมูก จับให้ถูกกับจมูกตาหู จับหน่อยจับให้ฉันดูเอ้า จับให้ฉันดูจับไปที่หัวไหล่เข่า หัวไหล่เข่า เข่าไหล่หัว หัวเข่าเข่าหัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่หัวเข่า มึนดีไหม เนี่ย อันนี้คือ